นี่อันนี้ก็ดีอันนี้ก็ดีกัน <laughs> แมวร้องไห้อันนี้ก็ดี แสดงอารมณ์ได้ดีเลยนี่ไงแล้วเราไม่เซตด่านเรียบร้อย สบายละหมายถึงว่าสบายเซอร์เขาละทีเนี้ย ผมจะเล่นยังไงล่ะทีนี้ครับทุกคน ไปชั้นล่างไหม หรือว่าเกิดชั้นล่างกัน <laughs> ถ้าเราไม่เซตด่านนะมันจะออกอย่างนี้แหละคุณ ทำไงอะ จึงขอด่านตลอดไง Morning ครับสวัสดีครับคุณยุลลี่ คุณ Morning ตอนเที่ยงคืนอีกแล้วหรือ เฮ้ยไม่โดน พังเครื่องไปก่อนแล้วกัน มันมีพังเครื่องเราก็พังไป พังประตูก่อน เฮ้ย เต็มหลังลงห้องวีด้วยเธอ ระดับซ้อมไม่ง้อเสียเฮ้ยแค่ชื่อก็ตึงแล้วหรือเปล่า ระดับซ้อมไม่ง้อเสีย หนึ่งคน ผมโดนขอกระต่ายจนผมเริ่มปาแบบ ตึงๆหรือเปล่าวะ พังประตูไปก่อน เฮ้ย เครื่องนี้มีคนปั่นครับผม พังเครื่องก่อนแล้วกันเนาะ เอ้ยคนนี้ก็วิ่งตึงเกิน หนึ่งทีก่อน ปาขาก่อนเลยแล้วกันทูแท็บ ผมเอาจริงว่ะผมเปิดร่างทองว่ะ เวอร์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  คนอะไรชมตัวเองก็เป็น บ้าไปแล้ว อยู่เครื่องไหนกันครับ กระตุยมาแล้ว เปิดตู้ก่อนแล้วกัน โอเคเติมของ เสร็จแล้วก็ไป ปั่นอยู่ไหนกันอะเครื่องดับ เฮ้ย หนึ่งทีก่อนเธอ สองทีก่อนเธอ เฮ้ย ผมก็เม้มเกิน เธอเขาจะเล่นยังไงเม้มขนาดนี้ โว้โดนขา เดี๋ยวคุณโดนขาแล้วผิดตรงไหนอะ ปลาโดนขวาก็ผิด ปลาโดนขวาปลาโดนขา หลอกให้ตกใจ พังประตูให้ตกใจไปงั้นแหละ วิ่งไปนู่นแล้วอะ พี่ตกใจเกินหรือเปล่าพังเครื่องก่อน บอกเลยไม่เสร็จหรอกปั่นวันนี้ไม่เสร็จหรอก พังเครื่องก่อน เดี๋ยวบอกกระต่ายเฝ้าอีก หนึ่งทีก่อนเอด้า หนึ่งทีเอด้า เดี๋ยวบอกกระต่ายเฝ้า กระต่ายแคมป์ มั่วไปทึบเครื่องตั้งหลายเครื่องแล้วแคมป์ได้ไง เขาเรียกกลับมาเช็ค เก่งจ้าลูก <laughs> เก่งจ้าลูก ผมไปไหนต่อล่ะเดินวนแล้วกัน แมปมันสี่เหลี่ยมอ่ะเราก็เดินวนไปเรื่อยๆเนาะ ผิดตรงไหน เครื่องไม่ขยับเลยทุกคน แปนไปกี่รอบแล้วเนี่ย เครื่องไม่ขยับเลย เฮ้ยเขาช่วยกันแล้ววะ เครื่องด้านบนมีปั่น ด้านบนหัวมีปั่น หนึ่งทีครับ สองทีครับผม สามทีครับผมระดับซ้อมไม่งอเสีย triple tap เติมของก่อน โอ้ยโดนแขวนกันยับยับเลยอะไรกันครับเนี่ย มาเธอ เธอมีแทงหลังหรือเปล่าเอด้าโช โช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  เฮ้ยตรงไหนมีเสาวะผมหาเสาไม่เจอสองเครื่องเลยเหรอ ทำไมเขาปั่นแข็งจังอะ แขวน ระดับซ้อมไม่ง้อเสียแต่ว่าเรียบร้อยละ ทำไมเธอถึงไม่ง้อเสียแล้วไปก่อนหนึ่งคน ไม่มีใครเลยแถวนี้ จะช่วยกันแล้วเขาไปไหนอะ เขาหายไปไหนกันครับ เฮ้ยไม่โดน สะบัดมาไม่โดนเฉย โอเคเอาขวานใหญ่ไปก่อน เต็มหลัง Dangerous เฮ้ยคนนี้ Dangerous เกมนี้เราเห็นลุงเอสยังอะ ลุงเอสลุงอยู่ไหน ตายไปอีกหนึ่งคน ทางเครื่อง รอยเท้าใครวะเนี่ย เพิ่งหมิ่นเหรอเฮ้ยผมไม่เจอลุงเอสเลยทุกคน ลุงเอสหายไปไหนอะ ผมเจอลุงเอสแล้วเขาปั่นอยู่นี่ครับ ไม่มีเสียงโดดลงมาด้วยนะลุง ล็อกหลบ ลุงก็ตึงเกิน ขอไปใกล้ๆก่อนละกันถ้างั้นนะ <laughs> ลุงเขาล็อกหลบได้ดิ เต็มหัวลุง <laughs> ลุง ให้ลุงเอส เฮ้ยลุงมันล็อกหลบเก่งว่ะ <laughs> ใครทำอะไรระเบิดวะน่ะแขวนเลยนะผมรีบ ผมไม่อยากอยู่โรงเรียนแล้วผมรีบ เพิ่งจะเจอลุงเอสนะเนี่ย พังเครื่องไว้ก่อน เอ้ยลุงเอสมีดิ้นฮุก อย่างตึง กลับมา รอยเท้าเขาอยู่นี่ โอ้โหลุง ลุงมันตึงนะเนี่ยทำเป็นเล่นไปนะลุง เอาแล้วผมเข้ามาทำไมเนี่ยออกไงเนี่ย นึกว่ามันเดินลัดถึงกัน ไปหาเฟิงก่อนไหมเฟิงไม่เจ็บอะดิ ตอนแรกเฟิงเจ็บอยู่ผมคิดว่าจะหาเขาง่ายไง ตายยากน่าไถพื้น นะลุงเนาะ แทงหลังมาโชะ มีแทงหลังก็ตึงเกินแล้วลุง ว่าปะ ให้เฟิงหมินลุ้นท่อ เถอะลุง ลุงอย่าให้เขามาช่วยเลย ให้เขาได้ลุ้นบ้างอะไรบ้าง เฮ้ย เป็นตัว ความเนียนอยู่ที่ไหนหนู เป็นตัว ตรงไหนมีเสาครับ ห้องนี้มี บึมบึมคิวยาวใหม่ฮะ คุณยูลี่ ตอนนี้เรามีคิวอะไรบ้างครับทุกคน ในคอมด่านแปลกๆเยอะเลยไม่ค่อยชอบ และคูณโรงเรียนโทบ้า มีอีก2คิวค่ะ นี่คุณนิชาบอก ล็อกหลบแบบดิจิตอล โอเคครับ เอ้ย ท่ออยู่ในนี้
วันนี้เวลาหมดลงแล้ว หวังว่าทุกคนจะสนุกและมีความสุขกับคลิปที่ผมทำ ขอบคุณที่เข้ามารับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย